หนาวลมพัดแรงมากๆสำหรับว่านมงคลของเรานะคะ วันนี้ก็ยังเป็นว่านนกคุ้ม นกคุ้ม วันนี้มาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนวัสดุปลูก เปลี่ยนกระถางปลูกให้เขานะคะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ หน้าแล้งหน้าหนาวแล้ว ตัวนี้เขาวางอยู่นะคะ แล้ว สุนัข วิ่งไล่กัดกันนะคะ กระถางตกลงมา ก็ กระถางแตกแบบนี้ นะคะ ก็ถือโอกาสมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เพื่อนๆได้รับชมเลยสำหรับว่านนกคุ้มของเราในความเชื่อ ว่าน ชนิดนี้ ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ป้องกันภัย ป้องกันไฟนะคะ คนโบราณก็จะใช้ว่านชนิดนี้ปลูกเอาไว้ประจำบ้านเรือนต่างๆ หากมีเหตุเพศภัยต่างๆนะคะ ว่านก็จะ ช่วยมี นะคะ บอกเหตุก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะคะ ก็ว่านชนิดนี้ก็ช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ลักษณะใบของเขาตัวนี้ ใบนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีเขียวเข้ม สลับกับลายแต้มสีเทาสลับเขียวคล้ำ นะคะ สลับกันเป็นแถวๆแบบนี้ ส่วนเนื้อในว่านก็จะมีสีขาวถึงเหลืองนะคะ เนี่ยดอกของเขานะคะ ดอกของว่านจะมีสีม่วง ดอกจะออกที่ซอก ซอกลำต้นนะคะ อ่า อันนี้คือดอกของเขา ต้นนี้มีความสมบูรณ์มากนะคะ ก็ถ้าเป็น หน้าแล้ง หน้าแล้งนะคะ หน้าหนาว ว่านจะพักตัว นะคะ ลักษณะใบของเขาที่จะพักตัวก็จะคล้ายๆแบบนี้ แต่วันนี้จะลองจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาดูนะคะ ว่าเขาจะพักตัวไหมนะคะ เราจะเพิ่มความชื้นเปลี่ยนวัสดุปลูกเนี่ย ถ้าถ้าว่านจะพักตัวใบของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะค่อยๆเป็นตั้งแต่ใบล่าง นะคะ จนเกือบหมดทั้งต้น ถ้าอากาศด้านนอก ถ้าเราไม่เปลี่ยนที่ให้เขาจากที่ลมแรงๆนะคะ อากาศแห้งๆ ลมแรงๆ ตัวนั้นจะทำให้ว่าน พักตัวในช่วงฤดูหนาวนี้ได้นะคะ ก็จะ ลักษณะของว่านจะเป็นแบบนี้ เขาชอบความชื้นในอากาศที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าหนาวนี้เพื่อนๆต้องดูแลเขานิดนึงให้เพิ่มความชื้นให้เขานิดนึงก็มาดูกันเลยนะคะ วันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว กระถางตกลงมาแตกแบบนี้นะคะ วัสดุที่จะใช้ในการปลูกเปลี่ยนกระถางในวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ อันนี้ก็จะมีดินใบก้ามปูนะคะ วัสดุปลูกในวันนี้ อ่า ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือดินใบก้ามปู เขาชอบดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุจะเป็นจากใบไม้ผุๆนะคะ อ่า ปุ๋ยคอกเก่าๆตัวนั้นนะคะ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุก็คือดินร่วน ดินร่วนที่มีธาตุอาหารนั่นแหละนะคะ ก็ตัวนี้เป็นดินใบก้ามปู นะคะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้จะมีแกลบ แกลบดิบ แกลบเก่านะคะ แกลบที่ผ่านการหมักแล้ว สารซิลิก้า ซิลิคอน ตัวนี้ ก็จะมีประโยชน์กับต้นไม้นะคะ มีแกลบ และแกลบดำ แกลบเผานะคะ ตัวนี้ อ่า หนึ่งส่วนสี่ ดินนะคะ ดินใบก้ามปู ตัวนี้ หนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวที่จะเพิ่มความชื้นนะคะ กับขี้วัว อันนี้เป็นขี้วัวเก่านะคะ เพิ่มธาตุอาหารเข้าไปอีก อ่า วันนี้มาเปลี่ยนดินให้ว่านนกคุ้มกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็คลุกเคล้ากันเลย อ่า ก็จะได้หน้าตาดินลักษณะนี้นะคะ ว่านก็จะชอบ แกลบเผาแกลบดำตัวนี้ทำให้ดินมีความโปร่ง ทำให้มี ช่องอากาศนะคะ รากสามารถ หาอาหารได้ดีนะคะ ขี้วัวเก่าๆก็ เพิ่มธาตุอาหารทำให้ เร่งโตนะคะ ใบเขียวเร่งโต ต้นไม้ก็จะงดงามสม่ำเสมอ ส่วนใบก้ามปูก็มีธาตุอาหารแล้วนะคะ ดินใบก้ามปูตัวนี้ ลักษณะดินแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือลักษณะดินตัวนี้ดีมากๆนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้ว่านนกคุ้มกันเลยค่ะ กระถางที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นกระถาง ทรงนี้นะคะ อันนี้คือวันนี้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะลักษณะหัวของเขาจะแผ่ออกไปคล้ายหัวกระชายนะคะ หัวจะอยู่ใต้ดินเรียงเป็นแถวเป็นแนวอยู่ใต้ดิน ตัวนี้ใช้กระถางทรงนี้ได้ เขาจะแตกได้ดีนะคะ แตกกอได้ดี อ่า ส่วนวัสดุรองก้นกระถางวันนี้จะใช้เป็นถ่าน ถ่านรองก้นกระถางนะคะ ก็จะช่วยพวกยับยั้งเชื้อโรคได้สำหรับถ่านนะคะ เชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ เชื้อราในดิน เชื้อแบคทีเรียในดินนะคะ ถ่านตัวนี้เขาจะ ช่วยยับยั้งได้และทำให้ราก ของต้นไม้แข็งแรงด้วย เพราะว่า สารคาร์บอนจากถ่านก็มีประโยชน์นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็มาเคาะออกจากกระถางเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ เปลี่ยนดินปลูกให้ โอ้คงต้องทุบ คงต้องทุบกระถางค่ะเพื่อนๆ รากเขาแน่นมาก ตัวนี้ต้องทุบออกเลยนะคะ กระถางแตกๆเก่าๆก็สามารถใช้ รองก้นกระถางในการปลูกต้นไม้ได้นะคะ ตัวนี้เขามีความเย็น ก็จะ ไปลองเก็บไว้รองก้นกระถางได้นะคะ ตัวนี้ รากเยอะมากๆนะคะ แน่นไปหมดเลยตัวนี้ อ่าดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนกระถางได้แล้วล่ะนะคะ แตกหน่อออกมาเยอะมาก อ่าส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งในการปลูก นะคะ อ่าจับแบ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยเขาจะชอบดินลักษณะ อันนี้คือดินร่วนนะคะ ดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็เป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นแหละนะคะ เนี่ยก็รอยมีเปลือกไข่ ในการไปบำรุงต้นว่าน อ่าจะแบ่งออกเป็น สองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งจะเปลี่ยนกระถาง อีกส่วนหนึ่งก็จะแยกเอาไว้ขยายพันธุ์ หัวเขาสวยมากๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้นะคะ แยกออกมาแบบนี้หัวสวยงาม ลักษณะ คล้ายหัวกระชาย เขาจะเรียงร้อยอยู่ใต้ดิน แบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะแยกได้ได้อีก หนึ่งกอสองกอแล้วนะคะ อันนี้คือได้สองกอแล้วสำหรับว่านนกคุ้ม ก็จะแยกออกมา อ่ะแบบนี้ก็ปลูกได้นะคะ เขามีหัวอยู่ แบบนี้เราก็ไปปลูกในกระถางเล็กๆก่อนได้ อ่ะกลิ่นเขาจะหอมคล้ายสมุนไพรนะคะ อ่ะจับแยกออกมาแบบนี้อ่ะเป็นการขยายพันธุ์ด้วยเปลี่ยนกระถางด้วย เอาที่เหลือตรงนี้ ที่เหลืออันนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใส่กระถาง ใส่กระถางอันนี้ อ่าจะจะเปลี่ยนเป็นฟอร์มกอเอาไว้นะคะ เปลี่ยนเป็นฟอร์มกอเอาไว้ก็คือ จะใส่ลงไปแบบนี้เลยเพื่อ นะคะให้เขาแตกได้ทรงกอที่สวยงามเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ อันนี้คือจะเลี้ยงเอาไว้แบบไม้ฟอร์มกอ แต่ถ้าเป็นชิ้นๆแบบนี้ ถ้าเป็นชิ้นๆแบบนี้เราแยกเพื่อทำการเพื่อจำหน่ายนะคะ ก็จะใส่ลงไปในกระถางที่เล็กๆ อ่า เพื่อจัดจำหน่ายตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะปลูกเอาไว้ เพื่อเป็นแม่พันธุ์เพื่อ อ่า เป็นไม้ฟอร์มทรงกอนะคะ เราสามารถตัดตัดแต่งรากออกนะคะ อันนี้ตัดรากออกบ้าง แต่งรากออกไปนะคะ ลักษณะรากเขาจะส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายรากฝอย ตัดแต่งออกไปแบบนี้ ว่านนกคุ้มเป็นว่านไทยว่านโบราณที่ดีมากๆนะคะ ตัวนี้มีความเชื่อสืบต่อกันมาหลายๆท่านก็สะสมว่าน นกคุ้มก็เป็นอีกหนึ่งในว่านมงคลที่หลายๆท่านนะคะ ตามหาและก็นำไปปลูกเอาไว้เป็นมงคลกับ บ้านเรือน อ่า เสร็จแล้วตัวนี้ ใส่ดินเมื่อกี้ลงไป เพราะว่าวัสดุรองก้นกระถาง ของเราเป็นถ่านนะคะ อ่า ช่วยให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ ใส่ดินลงไป ดินที่เราผสมเมื่อกี้ลักษณะดินดีมากๆนะคะ มีความร่วนซุย มีธาตุอาหาร อ่า ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปพอประมาณก่อนนะคะเพื่อนๆ พอประมาณแล้วก็วาง ว่านของเรา อ่ากระถางแบบนี้มีความเหมาะสมนะคะ ทรง ทรงชาม เพราะว่าเวลาเขาแตกกอ แน่นกระถางแบบนี้เขาจะแตกได้เร็ว เพราะว่าหัวของเขาจะเรียงร้อยเหมือนหัวกระชายนั่นแหละนะคะ ก็วางลงไป อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ดินเมื่อกี้ ตัวนี้เราจะรอเวลาปลูกเพื่อรอเวลาให้เขาแตกนะคะ อ่ะ ค่อยๆ ใส่ดินลงไปนะคะ อ่า สำหรับมือใหม่ที่มาชมย้อนหลังนะคะ การเลี้ยง ว่านนกคุ้ม สามารถทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะ ในช่วงฤดูฝน เขาจะงดงามมาก แต่ในช่วงฤดูหนาว ฤดูแล้งนี้ โดยธรรมชาติของต้นนกคุ้มเขาจะพักตัว แต่ในวันนี้ ก็จะลองเปลี่ยน วัสดุปลูกและเพิ่มความชื้นให้เขานะคะ ดูว่าอาการพักตัวของเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ แบบนี้ อ่ะก็มารอ ชมกันนะคะว่า ต้นที่เปลี่ยนกระถางนี้ อ่าเสร็จแล้ว ทีนี้ด้านบนนะคะ ตัวนี้ตัดทิ้งไปได้นะคะ เนี่ยคือจริงๆมันเป็นอาการเขาปกตินั่นแหละถ้าเป็นแบบนี้ นะคะ ขอบใบแห้ง ตั้งแต่ด้านล่าง อ่าถ้าอากาศด้านนอกแห้งเขาก็จะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแห้งแบบนี้ นะคะ เป็นอาการโดยธรรมชาติของเขาในหน้านี้ แต่วันนี้จะฝืนธรรมชาติโดยการมาเปลี่ยนวัสดุปลูกไม่ให้ใบเขาแห้งนะคะ เสร็จแล้วใช้ขุยมะพร้าว โปะไปที่ด้านบน อันนี้เพิ่มความชื้นให้เขา ขุยมะพร้าว โปะเอาไว้ด้านบนนี้เพื่อเพิ่มความชื้นให้ว่านนกคุ้มนะคะ วันนี้ได้ทั้งธาตุอาหารแล้วก็ด้านบนเราก็ อาจจะเพิ่ม ขุยมะพร้าวช่วยในเรื่องของความชื้นนะคะ ไม่ให้น้ำระเหยเร็ว เราก็ใช้ตัวขุยมะพร้าว โปะเอาไว้ด้านบนนะคะ อ่ะใส่ลงไป ก็เป็นการดูแลต้นไม้ ไม้อย่างอื่นสามารถทำได้นะคะ ไม้มงคลแบบอื่นที่ต้องการดูแลในช่วงหน้าแล้งนี้ เสร็จแล้วเราจะนำไปไว้ตรงแสงลำไรพอนะคะ อย่าให้เขาโดนแสงแดดเยอะเกินไป เดี๋ยวใบเขาจะกรอบไหม้ อ่า นะคะ อันนี้อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้น้ำที่จะลด เปลี่ยนกระถางเสร็จ แต่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเดี๋ยวจะทำลักษณะนี้แหละ เปลี่ยน นะคะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากอเล็กๆนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเข้าต่อไป วันนี้ก็ทำตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ตัวใหญ่เปลี่ยนกระถางอ่ะทีนี้น้ำที่จะลดนะคะเพื่อนๆ น้ำที่จะลดว่านในวันนี้ เราจะใช้ อ่า ตัวนี้ อันนี้ก็คือ น้ำส้มควันไม้ ป้องกันมดแมลงไล่แมลงต่างๆ และยังมีธาตุอาหารสำหรับต้นไม้ได้นะคะ ก็จะใส่ลงไปประมาณ หนึ่งฝา ต่อน้ำสามลิตร หนึ่งฝาแบบนี้ก็ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนแกงนั่นแหละค่ะ หนึ่งช้อนแกงนะคะ ต่อน้ำสามลิตร อ่า ประมาณนี้ หนึ่งฝา หนึ่งช้อนแกง ต่อน้ำสามลิตร ใส่ลงไปนะคะ อ่า เราจะใช้รดในวันนี้เพื่อป้องกันมดแมลงและเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้อีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้กระตุ้นให้ อ่า กระบวนการสร้างรากนะคะ ให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็ว ก็เครื่องดื่มนี่แหละ หนึ่งอีกหนึ่งฝา อ่า มีวิตามินนะคะ บำรุงว่าน บำรุงว่านนกคุ้ม ตัวนี้ให้ ใบสวยนะคะ อันนี้ผงชูรสนะคะ ก็จะใช้ประมาณปลายช้อนชากะเอานะคะ ประมาณปลายช้อนชา อันนี้กระตุ้นให้เกิดรากใหม่เร็วขึ้น กะเอานะคะเพื่อนๆ อันนี้ประมาณปลายช้อนชา ใส่ลงไปนะคะ ทีนี้เราจะมาลดกัน เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันตัวนี้สูตรลดแบบนี้เราสามารถใช้กับไม้อย่างอื่นได้ แล้วก็นำไปลดสัปดาห์ละครั้งนะคะ ในการให้ปุ๋ยลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีน้ำส้มควันไม้ เครื่องดื่มชูกำลัง ผงชูรส ก็ลดสัปดาห์ละครั้งเลยนะคะ เนี่ยลดลงไป มดแมลงไม่มีโรคไม่มีนะคะ ตัวนี้ก็มีความชื้นหาที่ตั้งแสงที่พอเหมาะ นำไปตั้งไว้ตรงที่แสงรำไรนิดนึง อย่าให้โดนแดดจัดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเจริญเติบโตของเขาอาจจะเป็นลักษณะไหนนะคะ ว่าเขาจะพักตัวไหมในช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนกระถางให้ว่านนกคุ้มนะคะอ่ารดชุ่มๆเลยอ้าว ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้สำหรับการเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าลมจะแรงมากๆ ถ้าเราวางไว้ลักษณะลมแบบนี้คือไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลหรือว่านนะคะ ก็ไม่ได้เช่นกัน เปลี่ยนที่วางให้เขานะคะ จัดที่วางให้เขาใหม่ วางด้านล่างที่ลมไม่แรงนะคะ เขาจะอยู่ได้อย่างสวยงามนะคะ ส่วนที่ตรงนี้ลมแรงเกินไปนะคะ ก็ จุดที่วางเปลี่ยนที่วางให้เขาเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาดู ลักษณะของว่านนกคุ้มเทคนิคการเปลี่ยนกระถาง วัสดุปลูก นะคะเทคนิควิธีที่ดูแลในหน้าหนาวนี้ไม่ให้ว่านพักตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและมาชมย้อนหลังด้วยนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ